สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูออมอีกแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนชั้นอนุบาล 3 นะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนหน่วยกินดีมีสุขค่ะ เกี่ยวกับอาหารหลัก 5 หมู่ เรื่องอาหารหลัก 5 หมู่นั่นเอง เด็กๆคงสงสัยว่าอาหารหลัก 5 หมู่คืออะไรใช่ไหมคะ งั้นเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูออมก็มีเพลงมาให้เด็กๆช่วยกันร้องนะคะ ชื่อเพลงว่าอาหารดีค่ะ เดี๋ยวคุณครูออมจะร้องให้เด็กฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ และเด็กก็ช่วยคุณครูออมร้องอีกหนึ่งรอบนะคะ อาหารดีมีประโยชน์ คือผักสดและเนื้อหมูปูปลา เป็ดไก่ไข่นมผลไม้นานา มีคุณค่าต่อร่างกายของเรา จบไปแล้วนะคะ เพลงอาหารดี ทีนี้เรามาช่วยกันร้องนะคะเด็กๆ เด็กๆอาจจะทำท่าทางประกอบก็ได้นะคะ อาหารดีนั้นมีประโยชน์ คือผักสดและเนื้อหมูปูปลาเป็ดไก่ไข่นมผลไม้นานา มีคุณค่าต่อร่างกายของเรา อีกรอบนะคะเด็กๆอาหารดีนั้นมีประโยชน์ คือผักสดและเนื้อหมูปูปลาเป็ดไก่ไข่นมผลไม้นานา มีคุณค่าต่อร่างกายของเรา ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูออมก็จะให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารดีมีประโยชน์ หรือเมื่อกี้อาหารหลัก5หมู่นั่นเอง อาหารดีมีประโยชน์มีอะไรบ้างคะเด็กๆอะไรคะ ผัก มีอะไรอีกคะ เนื้อหมู ปู ปลา เป็ด ไก่ ไข่ นม ผลไม้ ใช่แล้วค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นอาหารดีที่มีประโยชน์ ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ อาหารเหล่านี้มีคุณค่าต่อร่างกายของเรา เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ในหนึ่งวันเด็กๆรับประทานอาหารอะไรบ้างคะ ไหนลองคิดสิ ตื่นเช้าขึ้นมารับประทานอะไรบ้าง วันนี้ตอนเช้าเด็กๆดื่มนมหรือยัง ดื่มนม คุณแม่ทำอะไรให้ทานคะวันนี้ วันนี้อาจจะทำไข่เจียวกุ้งทรงเครื่อง ทีนี้มาดูในไข่เจียว ไข่เจียวก็จะมีกุ้งใช่ไหมคะ มีมะเขือเทศ มีต้นหอม มีไข่นะคะ เมนูต่อไป แตงโมเด็กๆรับประทานผลไม้หรือเปล่าคะวันนี้ เด็กๆรับประทานผลไม้กันหรือยัง อ้าว ผักล่ะคะวันนี้เด็กๆรับประทานผักกันหรือยัง วันนี้ คุณครูออมก็มีตัวอย่างเมนูอาหารที่รับประทานในหนึ่งวันมาและเด็กๆล่ะคะวันนี้เด็กๆรับประทานอะไรกันบ้าง วันนี้นะคะคุณครูออมก็จะให้เด็กเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารหลัก5หมู่ค่ะซึ่งใน1วันเนี่ยถ้าเรารับประทานอาหารครบ5หมู่ร่างกายของเราก็จะแข็งแรงเจริญเติบโตไวนะคะเด็กๆต้องทานทุกมื้อทุกวันให้ครบ5หมู่ค่ะมาดูหมู่ที่1ดูซิ หมู่ที่1เราเรียกว่าคาร์โบไฮเดรต สารอาหารที่ให้ก็คือคาร์โบไฮเดรตเด็กๆพูดพร้อมๆครูออมนะคะ หมู่ที่1คาร์โบไฮเดรต หมู่ที่1คาร์โบไฮเดรต อาหารหลักหมู่ที่1คือคาร์โบไฮเดรตนะคะมีอะไรบ้าง มีขนมปัง มีมันฝรั่งน้ำตาล แป้งข้าว จำง่ายๆเลยแป้งข้าวน้ำตาล จะให้สารอาหารก็คือคาร์โบไฮเดรตนะคะช่วยเพิ่มพลังงานให้เรา เพราะฉะนั้นเราต้องรับประทานข้าวใช่ไหมคะ หมู่ต่อไปหมู่ที่2หมู่ที่2โปรตีนเด็กๆพูดพร้อมกันนะคะหมู่ที่2โปรตีนนะคะ โปรตีนหมู่ที่2ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นม เนื้อสัตว์ แล้วก็อะไรคะไข่ไก่ไข่เป็ดนั่นเองจำง่ายๆเลยหมู่ที่2โปรตีนก็คือเนื้อนมไข่ เนื้อนมไข่หมู่ที่2โปรตีนค่ะ ต่อไปหมู่ที่3เกลือแร่เด็กๆพูดพร้อมกันนะคะหมู่ที่3เกลือแร่นะคะเกลือแร่หมู่ที่3ให้สารอาหารเกลือแร่ก็คือ ผักนั่นเอง มีอะไรบ้างดูซิมีมะเขือเทศ ข้าวโพดแครอทกะหล่ำปี ผักทุกชนิดเลยนะคะให้สารอาหารเกลือแร่ค่ะหมู่ที่3นะคะ ใครทานผักทุกวันเด็กๆก็จะขับถ่ายดีนะคะช่วยในเรื่องการขับถ่ายนะคะ หมู่ที่4ต่อไป วิตามิน วิตามินก็คืออะไรคะเด็กๆ ผลไม้ต่างๆนั่นเอง ผลไม้ต่างๆก็ช่วยบำรุงสมอง บำรุงผิวพรรณ ช่วยเรื่องการขับถ่าย ถ้าเด็กๆรับประทานทุกวัน เด็กๆก็จะได้รับวิตามินจากผลไม้นะคะ ใครที่ไม่ชอบทานผลไม้ก็ต้องฝึกทานให้เป็นนิสัยนะคะ เพื่อร่างกายของเรานะคะเด็กๆ สุดท้าย หมู่ที่ 5 ไขมัน ไขมัน นี่นะคะ หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 5 ไขมัน ชื่อก็บอกไขมันอยู่แล้วก็คือน้ำมัน ใช่ไหม แล้วก็เนย เนยที่ทาขนมปังอะลูกนะคะ ที่ทอดโรตีเนย อันนี้ก็ให้ไขมัน เมล็ดถั่วต่างๆ ธัญพืช อันนี้ก็ให้ไขมันเหมือนกัน ไขมันช่วยอะไรคะ ช่วยให้ความอบอุ่น เวลาที่เด็กๆหนาว สังเกตไหมว่าคนที่ผอมเนี่ยจะหนาวหนาวมากๆเลย แต่คนที่อ้วนนี่จะไม่ค่อยหนาว เพราะว่ามีไขมันนี่แหละ ช่วยรักษาความอบอุ่นของร่างกายค่ะ ครบแล้วนะคะ อาหารหลัก 5 หมู่ เดี๋ยวเราจะทบทวนกันนะคะ หมู่ที่ 1 ก็คือคาร์โบไฮเดรตช่วยเพิ่มพลังงาน หมู่ที่ 2 โปรตีน ช่วยสร้างกล้ามเนื้อ หมู่ที่ 3 เกลือแร่ ช่วยขับถ่าย หมู่ที่ 4 วิตามิน ช่วยบำรุงสมอง หมู่ที่ 5 ไขมัน ช่วยสร้างความอบอุ่น ทีนี้เด็กๆจำวันนี้นะคะก็มีการบ้านค่ะ ให้นักเรียนนะคะบอกชื่ออาหารและก็หมู่อาหารนะคะ เช่น วันนี้น้องเนตันดื่มนมครับ อยู่หมู่ที่ 2 โปรตีน สมมุตินะคะ วันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารหลัก 5 หมู่ไปแล้ว คุณครูก็อยากให้เด็กทบทวนและก็รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ เพื่อร่างกายที่แข็งแรง วันนี้คุณครูออมก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย